นมคืออะไรรู้ไหมเธอจ๋า ก็คือยาบำรุงกำลัง แม้ใครได้ดื่มคงสมใจจัง นมเพิ่มพลังคือนมจาก
นมหรือน้ำนมคือของเหลวสีขาวที่มีสารอาหารที่จำเป็นสำหรับเด็กหรือสัตว์เกิดใหม่ ที่ผลิตออกมาจากเต้านมของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น มนุษย์ วัว แพะ แกะ ควาย ม้า ลา อูฐ และยังรวมไปถึงเครื่องดื่มที่ใช้แทนนมด้วย เช่น นมถั่วเหลือง น้ำนมข้าว นมข้าวโพด นมอัลมอนด์ เป็นต้น ประโยชน์ของนมมีมากมายหลากหลายเลยนะคะ น้ำนมมีสารอาหารครบ ห้า หมู่ จึงช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย ทำให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรค ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายในวัยผู้ใหญ่ และมีความสำคัญอย่างมากต่อพัฒนาการทางร่างกายของสมองของเด็กๆค่ะ มีวิตามิน บี หนึ่ง ช่วยบำรุงประสาท ช่วยบำรุงหัวใจ ดัง